สวัสดีครับวิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับจะพามาดูฟุตบอลลาลีกาสเปนนะครับคู่ระหว่างเรอัลมาดริดนะครับปะทะกับอลาเบสนะครับ แต่กันคืนนี้เวลาตี 3ตรงนะครับผม ฟอร์มการเล่นแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเพราะว่าจ่าฝูงอย่างเรอัลมาดริดนะครับมีผลงานที่ดีเอามากๆนะครับ เนื่องจากพ้นโควิดมานะครับกลับมาเตะนะครับลงไป7นัดนะครับเป็นฝ่ายคว้าชัยไปได้ทั้งหมดเลยนะครับจนตอนนี้นะครับกระโดดขึ้นมาเป็นจ่าฝูงของลีกนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าการเปิดรังเหย้าคราวนี้นะครับพร้อมเก็บ3แต้มอย่างเดียวเท่านั้นนะครับไม่ต้องสงสัยนะครับ ยิ่งเกมนี้คู่ต่อสู้นะครับดันเป็นอาราเบสนะครับทีมที่อยู่ในโซนล่างของตารางนะครับที่มีผลงานหน้าเสือนั้นเข้าขั้นเละเทะเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับหลังจากแพ้รวดมา5นัดซ้อนนะครับ โดยทั้งเกมรุกและเกมรับนะครับโชว์ฟอร์มไม่ออกเลยนะครับผมดูทรงแล้วการออกไปเยือนจ่าฝูงลีกคราวนี้คงไม่น่ารอดตัวกลับมาได้แล้วครับหลังนั้นกับราคาที่เปิดมาให้เรอัลมาดริดนะครับต่อ 1.75 นะครับ เกมรุกพร้อมบวกสกอร์ได้ตลอดเวลาแบบนี้นะครับคงต้องเข้าข้างบอลต่อสถานเดียวแล้วครับเอาละครับฟันธงครับอยู่เรอัลมาดริดพิชิตชัยครับ วิเคราะห์ก่อนเกมสนับสนุนโดย MM88 Power เว็บดีไม่มีโกงฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ 24 ชั่วโมง